คนมาเบิ่งแอปเปิลพี่จุ๋มเด้อ ดกดกแซ
เก็บแอปเปิลสีชม่พู
บแซ่บ แอปเปิลสีชมพูเบิ่งพวงนี่พวงนี่
แม่มันคือสีชมพูอีหลีแม่มันสีชมพูอีหลี
อ๋อมันหอมคือพิงเลดี้พี่จุ๋ม
หอมใช่หอม มันหอมคือน้ำผึ้งอ่ะพี่แบม
เนาะ
เออเดี๋ยวจังเลยเดี๋ยวผึ้งมาตอมหลายพอดีนี่
บ่
อือ
เบิ่งดู
เวลามันแก่คักๆเนี่ยผึ้งมาเต็ม
คน
เดี๋ยวจังเลยผึ้งก็มากินหมด
เต้
มันมาเจาะน้ำหวานมัน
ที่มาเบิ่งทางผีเด้อ ทุกคนจ๋ามาเบิ่งอันนี้ บักแอปเปิลเขียวก็มีแล้วจ้ะเบิ่งดู แอปเปิลเขียวก็หลายหลาย เจ๊จังดกแฮงอะแท้ เบิ่งบักบลอมอะ
มีกระโดกแล้วทีนี้ก็แห้งดก
แอปเปิลบ้านเฮาบ่สวยพี่จุ๋มปีนี้เป็นแมง
เออ
เป็นเหมือนแมงลงมันแต่ว่ามันก็กินได้อยู่
แม่นอยู่ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดงานเขาก็ต้องหิ้วไปหม้องเฮ็ดงานเพราะเขาเจ้ามักกินกันนะ หิ้วไปตอนแรกๆเขาเจ้าบ่สนใจเด้พี่แบม พอได้กินแล้วว่าเออมันคือแซ่บ
อันนี้ดกหลายจนง่าหัก เบิ่งดูทุกคนจ้า
มันดกแฮงมันจน
เบิ่งดู
ลมมากมันหักโกะ
มันดกแฮงมัน
มันดกแฮงแล้วมันลมมันมาแฮงๆแล้วมันก็โกะลง
เก็บไปฝากเพื่อนเฮ็ดงานเนาะ พี่จุ๋ม
เวลาเราไปเฮ็ดงานเราหิ้วไปอยู่เรื่อยจั่งว่า
แม่นดีกว่ามันหล่นถิ้ม
หิ้วไปเขาเจ้าตอนแรกก็บ่พากันกินดอกพอกินแล้วติดใจก็มีอีกบ่ <laughs> แซ่บ
มันหอมเด้พี่จุ๋ม
คนบ่มักกินแอปเปิลกินลงไปเออก็ว่า